ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์กุ๊กจากคณะวิศวะจุฬานะวันนี้ผมมาทำการเฉลยนะข้อสอบของ A-Level นะครับ A-Level คณิตหนึ่งนะครับปี หกเจ็ด นะครับข้อที่ สิบสอง นะครับเขาบอกว่า an เป็นลำดับทั่วไปของ ลำดับเลขคณิตนะครับ ซึ่งลำดับเลขคณิตเนี่ยอาจจะมี อ่าพจน์ทั่วไปนะครับ ก็คือสมการในพจน์ทั่วไปคือ an เท่ากับ a หนึ่งบวกกับ n ลบ หนึ่ง d ครับ นี่คือพจน์ทั่วไปนะครับ แล้วเขาก็ให้เงื่อนไขมานะครับ ซึ่ง โจทย์ก็ให้เงื่อนไขมาแล้วก็ถามค่านะครับ ซึ่งถ้าสมมุติเราคิดนะครับว่าสมการเนี้ยว่าเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองจะได้ไหมก็เป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังนะครับใช่ไหม ทีนี้เราก็เริ่มเลยครับก็คือตัวนี้ผมจับมาใส่นะก็คือ a ยี่สิบแปดนะครับลบ a ยี่สิบห้า ข้างหลังคือ a ยี่สิบแปดบวก a ยี่สิบห้าครับ โอเค a ยี่สิบแปดเนี่ยก็คือแทนแทนไว้ก็เป็นบวก ยี่สิบเจ็ด d ใช่ไหมลบกับ a หนึ่งลบกับเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ d นะครับอืม ก็จะได้ว่า สาม d นะครับ สาม d คูณกับ a สิบแปดก็คือ สอง เท่าของ a หนึ่งเพราะว่ามันมี a สอง หนึ่ง สองตัวนะครับ บวกกับ สิบเจ็ด d บวกกับตัวของ ยี่สิบสี่ d นะครับ ก็คือบวกตัวของ เท่าไหร่หนึ่ง สี่สิบเอ็ด d นะครับใช่ไหมสิบเจ็ด สิบเจ็ด บวกกับอ๋อมัน ยี่สิบแปดผมดูผิดนะขอขออภัยนะ เอาใหม่เอาใหม่ ผมคือวันนี้ผมสอบมาเยอะมากก็อาจจะเบลอได้นะครับ เอาใหม่ ยี่สิบเจ็ด d อ่าบวกกับ ยี่สิบสี่ d นะครับ ได้ตัวของ หนึ่ง ห้าสิบเอ็ด d นะครับอืมนี่นะครับ เราจับเท่ากับ เก้าสิบหก นะครับ ก็แค่จับ สาม ไปหารนะครับ จะได้ ตัวของ d คูณกับ สอง a หนึ่งบวก ห้าสิบเอ็ด d นะครับ เท่ากับ สามสิบสอง ซึ่งมันยังไม่ได้สามารถคำนวณอะไรได้นะครับ วิธีทำต่อมานะครับก็คือโจทย์ถามตัวเงื่อนไขตัวนี้แล้วก็เอามาใส่นะครับ ก็ เป็น a ยี่สิบเก้านะครับลบ a ยี่สิบสี่นะครับอืมคูณกับ a ยี่สิบเก้า บวกกับ a ยี่สิบสี่ครับ ตัวนี้อันลบกันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกก็เป็น ยี่สิบแปด d นะครับลบกับตัวของ ยี่สิบสาม d ก็คือ ห้า d นะครับ ซึ่งไอตัวนี้ก็เหมือนกันมี a หนึ่ง สองตัวก็เป็น สอง a หนึ่งนะครับ บวกกับ ยี่สิบแปด บวกกับ ยี่สิบสาม นะครับ ก็คือตัวของ ห้าสิบเอ็ด d นะครับ ต้องการหาค่าตัวนี้นะครับ ก็คือเราก็แค่จับตัวนี้มาคูณ ห้า ทั้งสมการนะ คูณ ห้า คูณ ห้า เข้าไปนะครับ เราก็จะได้ค่าออกมานะครับ ซึ่งได้ค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็ตอบ choice ข้อที่ สาม ครับผม จบนะครับ ก็ถ้าสงสัยข้อนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปถามนะครับ แล้วก็ สู้ๆนะครับกับการสอบ A-Level ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub นะครับ แชร์คลิปนี้ไปเพื่อนที่สอบ คณิตศาสตร์ A-Level ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ